ถามอ้วนม่อนหน่อยเลย รู้สึกยังไงบ้างคะ รับรางวัลนี้
ครับ ก็ดีใจครับทำดีเกมท้ายเกมเดียว
นี่ <laughs> ทำดีเกมท้ายเฮ้ย
Sentinel วางอยู่แล้ว
แล้วมุมนี้จะบีบเข้ามาแต่ว่าแล้วจับหมับเข้าให้สกายไม่โชคดีขนาดนั้นครับ โดนคลิปเบเกอร์มูนเพียสปาดหายครับเข็นได้สกอร์นี้ไปครับหลังจากที่มีดักคูเปอร์มาช่วยแต่ว่า
หนียังไง
ขากลับกลับยังไงขากลับกลับยังไงดีคลิปเบเกอร์มาสามเหลี่ยมหลบก็จริงแต่ไม่พ้นอยู่ดีครับมีเซตคูดาวอาติมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วโดดคลิปเบเกอร์หนึ่งทีของมุสลิพยายามจะผลักเขาแต่ว่าโดน กระเพื่อมน้ำก่อนครับเมื่อกี้เอ็กวิงเวฟแล้วตายไปแล้วนี้ดักเบคอนมาดูกลางวงล้อมดาร์กฟาลุกยังหมุนออกได้อยู่แต่ว่าโอ้โหจังหวะปาดเก็บงานจากอามันพี
โอ้ยปาด
แล้วตรงนี้ตีขึ้นบ้านเลยซ้ายขวาครับคีบชน ได้ทว่าด้านในไปด้านล่างเอกำลังตีอยู่ จับพลิกขึ้นหน้ามาแต่ว่าเหมือนสกิลไม่โดนแต่บาคุงจับได้โดนทัศการแล้วกระโดดย่ำกำหม่อมมาหายไปเลย แล้วตอนนี้ใช้เวลาเพียงแค่10 นาทีในการจบเกมปิดสกอร์ 3-0 โดยทารอนครับ
เอาชนะไปได้ครับในซีรีส์นี้ครับ3-0 เกมแล้วเกมนี้ไปไม่ถึงค่ำคืนด้วยครับ เร็วที่สุดในซีรีส์นี้ครับปิดเกมที่ 3 ไปได้ครับสำหรับ Talon นะฮะ